สวัสดีครับเดี๋ยว แผนเทรดทองวันนี้นะครับ ผมก็ยังมีอยู่2แผนนะครับทั้ง buy และ sell แผน buy ก่อนนะครับเดี๋ยวแผน buy นะครับ แผนที่1นะครับ ถ้ากราฟนะครับอาจจะมีการย่อตัวนะครับ อาจจะมีการย่อตัวนะครับ แล้วเด้งขึ้นไปครับ ที่ระหว่างโซนประมาณนะครับ1953นะครับ ที่ระหว่างประมาณ 1953 ถึง 1959 นะครับอันนี้ในส่วนของแผน buy นะครับ แล้วอาจจะมีการเด้งกลับลงมานะครับ ครับผมแล้วก็แผนในส่วนของแผน sell นะครับ ก็อาจจะมีการเด้งขึ้นไปไม่เยอะครับ อาจจะอยู่แค่ประมาณแค่ 48 เท่านั้น ประมาณ 1948 นะครับ แล้วก็จากนั้นให้เรา follow sell ลงมานะครับ ถึงระหว่าง 1949 นะครับ ระหว่าง 1949 ประมาณ 1938 ถึง 1949 19โทษครับ ระหว่างประมาณนะครับ 1939 1938 นะครับ ถึงประมาณ 1941ถ้าเกิดในส่วนของแผน sell นะ อาจจะมีการสร้างโซนราคาแถวนี้ก่อนนะครับ แล้วอาจจะกลับเด้งขึ้นไป โอเคครับ แผน มันก็จะประมาณนี้ครับ